ทำไมไม่เห็นมีใครกลัวผีครูใหญ่เลย ผีครูใหญ่นั่งร้องไห้อยู่ใต้ถุนบันไดโรงเรียน ผีนักเรียนหญิงถามทำไมครูไม่ลองใส่ชุดนักเรียนดูล่ะคะ ครูใหญ่ใส่ชุดนักเรียนหญิงหลอกผีเด็กๆ เด็กๆขำกลิ้งทำไมครูใหญ่ใส่กระโปรงล่ะเนี่ย ผีตานีหลังตึกลองให้ผีครูใหญ่ฝึกเป็นผีตานีดูบ้าง ผีครูใหญ่โผล่มาจากดงกล้วยด้วยชุดผีตานี เด็กๆขำลั่นถ่ายรูปโพสตาแก่วิปริต ผีข้างกำแพงแนะนำไปหลอกพวกเด็กแอบหนีเรียนสิ ครูใหญ่โผล่ออกมาจากกำแพงตอนเด็กหนีเรียน ตุตะกระโดดลงจากกำแพงทับครูใหญ่สลบ ผีนางรำแนะนำให้หลอกเด็กที่แสดงละครเวทีสิ ครูใหญ่โผล่ไปหลอกบนเวทีด้วยชุดสโนไวท์เด็กนักเรียนต่างพากันชื่นชอบส่งเสียงเชียร์ โหวตให้ผีครูใหญ่ได้รางวัลออสโก ผีชิงช้าแนะนำให้ครูใหญ่แปลงร่างเป็นเครื่องเล่น ผีครูใหญ่แปลงร่างเป็นสไลเดอร์ยักษ์ น้องๆอนุบาลชอบใจใหญ่ต่อแถวกันเล่นทั้งวัน ผีครูใหญ่กรามล็อกไปหนึ่งเดือน
นี่ฉันจะหลอกใครไม่ได้เลยจริงๆหรอ
ก็ตอนมีชีวิตนักเรียนรักครูใหญ่มากๆเลยนี่นา